สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง June and Jassy ที วี นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มาพบกับเกม Zepeto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็จะ พาทุกคนมาดูว่า ตอนนี้นะคะ หกร้อยหกสิบแปด ผู้ติดตามแล้ว ใกล้จะ เจ็ดร้อย แล้วนะคะ ถ้า เจ็ดร้อย เมื่อไหร่เนี่ย แล้วเราลืมจัดกิจอะไรแบบเนี้ยก็ทักมาได้เลยนะคะว่าลงกิจหน่อยอะไรแบบเนี้ยทักมาได้เลยนะคะ เจ็ดร้อย ผู้ติดตามเนี่ยเราจะจัดกิจแน่นอนเลยนะคะ กิจครั้งนี้กิจใหญ่มากเลยนะคะ กิจครั้งนี้เป็นกิจแบบใหญ่เวอร์สำหรับตอนนี้นะคะก็ วันนี้นะเราจะมาโชว์ทุกคนหรือว่าแบบพามาสอนเนี่ยแหละว่าเวลานะคะเราลงคลิปให้แบบมีคนกดไลค์กดใจเยอะๆเนี่ยเราต้องทำยังไง มาเดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูก่อน คือเวลาเวลาที่สมมติอะ สมมติเราจะลงเป็น เอาเอาบิลกินละกันอะลงกับบิลกินนะคะ เวลาเราจะเขียนเนี่ย อ่ะพอเราลงกับบิลกินใช่ไหม อ่าลองมันโหลดแป๊บหนึ่งนะคะพอเราลงอ่ะลง ลงเสร็จแล้วใช่ไหมไอตรงเขียนแคปชั่นหรือแฮชแท็กเนี่ย เราต้องเขียนให้มันเข้ากับโพสต์ของเราเช่น แฮชแท็ก บิลกิน แฮชแท็กบิลกิน วาย ทู เค อะไรแบบเนี้ยพอเราพิมพ์ไปใช่ไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้ พอเราเขียนประมาณนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะเข้าคล้องจองกับโพสต์ที่เราทำเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็คือ เราจะพาทุกคนมาดูโพสต์ที่มีคนไลค์เยอะที่สุดของเราเลยนะคะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ประมาณ อ่า นี่ไง อันนี้ประมาณสิบนะคะ คนไลค์สิบคนกับอีกโพสต์หนึ่งเหรอ เดี๋ยวดูให้เพราะว่ามันจะมีไลค์ที่แบบเยอะๆอยู่นะคะ เมื่อกี้เนี่ยสิบไลค์แล้วใช่ไหม อันนี้มันเริ่มสุดแล้ว เมื่อกี้สิบไลค์มา อันนี้คือสิบไลค์ อ่ะสิบไลค์นะคะทุกคน มันก็จะเป็น ที่แบบค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็แบบมีพวกมงพวกเมนอะไรแบบนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ อะไรนะ ชื่อโรสหรือโรซี่อ่ะ น่าจะชื่อโรสนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องน้องเรียกพี่ก็ได้นะ พี่โรสนะคะ หรือว่าคุณโรสนั่นเองที่มาเป็น เอฟ ซี นะคะมา ต่อไปนะคะ มันก็จะมีแบบบางโพสอะนี่ไงนี่ไง อันนี้ก็สิบ สิบใจ เก้าใจ แปดใจ นี่มา อันนี้ก็สิบใจ อันนี้เนี่ยโพสอ่ะ อันเนี้ยโพสที่ใจเยอะที่สุดในรอบปีนี้นะคะ ก็คือหนึ่งเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือสิบเอ็ดใจนะคะ ก็คือเนี่ย อันนี้เห็นไหมก็เหมือนกันที่เราเขียนว่าแบร่ฝันดีนะสกอย อันนี้นะคะ ก็คือเวลาเราแต่งตัวใช่ไหมแล้วเราทำท่าทางอะไรแบบเนี้ย เราตั้งแคปชั่นหรือใส่แฮชแท็กเนี่ย เราต้องทำให้มันแบบกลมกลืนไปกับโพสต์ที่เราทำนะคะ เนี่ย เวลาเราแต่งตัวเราก็แต่งไปได้เลยนะคะสำหรับอันนี้เนี่ยแบบเนี่ยสำหรับสำหรับตัวไอโปรไฟล์ของเราอะเราแต่งรูปในแบบแอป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 แบบแกลเลอรี่ปกติเลยนะคะเราก็แต่งรูปมาเห็นไหมโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ